3 อันดับนักมวยที่ได้รับโบนัสจาก ONE Championship มากที่สุดมีใครบ้าง ไปรับชมพร้อมกันใน What the Fact สารานุกรมเมนสแตนครับผม มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 3 ครับ มีอยู่ 2 รายด้วยกันครับ ได้แก่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9และรถถังจิตเมืองนนท์2นักชกชาวไทยชื่อดังในยุคปัจจุบันครับ พวกเขาทั้งสองคนครับต่างคว้าโบนัสไปได้เท่ากันอยู่ที่ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 6.8 ล้านบาทครับ ซึ่งหนึ่งในโบนัสที่ผู้คนทั่วโลกต่างจดจำได้ไม่ลืม นั่นคือไฟท์ที่ทางซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9ไล่ยำใหญ่เอาชนะน็อกทางโจนาธานเฮเกอร์ตี้ในรายการ ONE 168 ที่แข่งขันกันที่สหรัฐอเมริกาครับ ส่วนทางฝั่งรถถังจิตเมืองนนท์เป็นนักชกเพียงไม่กี่คนใน ONE Championship ที่สามารถคว้าโบนัสคูณภายในไฟต์เดียว และนอกเหนือจากนั้นในไฟต์ ONE 172 รายการล่าสุดที่ผ่านมารถถังยังสามารถคว้าโบนัสได้อีกครั้งครับ หลังจากรัวหมัดซ้ายน็อกทางทาเครุเซกาวะนักชกชื่อดังชาวญี่ปุ่นตั้งแต่ยกแรกและใช้เวลาเพียง 80 วินาทีเท่านั้นครับ ต่อกันที่อันดับที่ 2 ครับ และแน่นอนว่ามีนักชก 2 รายเช่นเดียวกันครับ โดยเป็นชื่อของตะวันฉาย PK แสนชัย นักชกรูปหล่อชาวไทย และไมกี้มูซูเมกีนักชก MMA ชาวสหรัฐอเมริกาครับสำหรับนักชกทั้งสองคนนี้ได้รับโบนัสจาก ONE Championship ไปมากถึง 2.5 แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย 8.5 ล้านบาทครับ โดยทางฝั่งตะวันฉายมีการได้รับโบนัสมากถึง 4 ไฟต์มาแล้ว ก่อนที่เจ้าตัวจะได้ครั้งในรายการ ONE 170 ที่ไล่ชนะน็อกซูเปอร์บอลในยกที่ 2 ของการแข่งขันครับ ซึ่งถือว่าเป็นไฟต์ที่ทำให้ผู้คนซูฮกและยอมรับตะวันฉาย PK แสนชัยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ในส่วนรายของไมกี้มูซูเมกีซึ่งถ้าหากดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว อาจจะเป็นเพียงนักชกตัวเล็กใส่แว่นเหมือนกับเด็กเนิร์ดทั่วไป แต่ถ้าหากให้พูดถึงฝีไม้ลายมือแล้วก็บอกเลยครับว่าไมกี้เนี่ยน่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะเขาสร้างสถิติไร้พ่ายในรายการ ONE อยู่ในเวลานี้ครับ ด้วยการเอาชนะไปมากถึง 7 ไฟต์ติดต่อกัน และยังคว้าโบนัสให้กับตัวเองได้มากถึง 5 ไฟต์ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายครับ เพราะว่าทางไมกี้มูโซเมกีประกาศขอยุติสัญญากับ ONE Championship เป็นที่เรียบร้อยครับ เพราะว่าเจ้าตัวจำเป็นต้องย้ายกลับไปที่สหรัฐอเมริกา เพื่อดูแลครอบครัวนั่นเองครับ มาถึงอันดับสุดท้ายครับกับอันดับที่ 1 ได้แก่อนาโตลีมาลีคิน นักชกร่างยักษ์ชาวรัสเซีย เจ้าของแชมป์โลก MMA การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นมิดเดิลเวทและไลท์เฮฟวีเวทครับ แม้ว่าในไฟต์ล่าสุดที่ผ่านมาครับในรายการ ONE 169 อนาโตลีจะพลาดท่าแพ้ให้กับอูมาคานแบบไม่เอกฉันท์และพลาดเสียแชมป์โลก MMA รุ่นเฮฟวีเวทไปในท้ายที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นครับหากย้อนกลับไปในสมัยที่นักชกรายนี้ครับเข้ามาอยู่ในสังกัด ONE Championship เมื่อปี 2021 อนาโตลีมาลิคินเคยชนะน็อกคู่แข่งได้มากถึง 6 ไฟต์ติดต่อกันครับ เป็นที่มาให้เจ้าตัวได้รับโบนัสจาก ONE ไปมากถึง 3.5 แสนดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 11.9 ล้านบาทครับมิหนำซ้ำเจ้าตัวยังเคยได้รับโบนัสคูณ 2 มาด้วยอีก 1 ครั้งครับ หลังจากเอาชนะ Technical Knockout ใส่ไรเนียเดอริดเดอร์ในรายการชก ONE 166 ที่ประเทศกาตาร์ครับ และนี่ก็คือ 3 อันดับนักชกที่ได้รับโบนัสจาก ONE Championship มากที่สุดในเวลานี้ครับ